ดำรง พุฒตาล หลบใช้ชีวิตที่บ้านไม้ คนคงรู้จักกับนิตยสารคู่สร้างคู่สมที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า สามสิบแปด ปี เป็นนิตยสารที่เล่าเรื่องราวชีวิตคนที่มีนักเขียนจากทั่วทุกมุมโลก ส่งเรื่องราวของแต่ละคนเข้ามา แต่ล่าสุดผู้ก่อตั้งนิตยสารได้ประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับปัจจุบันคุณดำรง พุฒตาลในวัย เจ็ดสิบแปด ปี ตัดสินใจทำกิจการรีสอร์ทที่พักอยู่ริมน้ำอยุธยา โดยใช้ชื่อบ้านเวียงเหล็ก เป็นบ้านพักสไตล์เรือนไทยติดกับแม่น้ำ โดยอยู่ตรงข้ามกับวัดพุทธไสยาสน์ และห่างจากบ้านเกิดเจ้าตัวไม่เกิน สอง กิโลเมตร โดยพื้นเพชีวิตครอบครัวของคุณดำรง พุฒตาล ก็ไม่ธรรมดา บรรพบุรุษได้เดินทางเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีก่อนในสมัยอยุธยา ตรงกับสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส เจ้าตัวเกิดที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ริมแม่น้ำลพบุรี และเป็นผู้เป็นทวดมีที่ดินอยู่ที่อำเภอวังน้อยกว่า สามร้อย ไร่ โดยคุณดำรงนั้นเผยว่าเป็นคนอยุธยาโดยกำเนิด ทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเป็นคนอยุธยา เป็นมุสลิมเชื้อสายเปอร์เซีย เข้ามาตั้งรกรากในไทยตั้งแต่สมัยพระเอกาทศรส สี่ร้อย ปีก่อน ทวดมีที่นาอยู่ สามร้อย ไร่ และโอนตกทอดจากพ่อมาถึงรุ่นทายาทบุตรหลาน ครอบครัวเราก็เป็นไทยมุสลิมที่บ้านล้อมรอบด้วยวัดจึงมีความเข้าใจพุทธดี พ่อแม่มีทายาทแปดคนตั้งแต่เล็กก็อาศัยพูดคุยกับชาวต่างชาติเป็นไกด์งูๆปลาๆ เป็นความทะเยอทะยานอยากรู้อยากเห็นและอยากถีบตัวเองให้ได้ดี หลังเรียนจบก็ไปสมัครเป็นพิธีกรจนได้เป็นพนักงานของช่องมากสีรุ่นแรกเขาเรียกว่ารุ่นแกะกล่อง ผมได้แจ้งเกิดจากรายการคือ ยี่สิบ คำถามตามมาด้วย รายการท็อปท็อปและนาทีทอง จนออกมาจากช่องก็ทำหลายรายการคู่สร้างคู่สมอาทิตย์ยิ้มพระจันทร์แย้ม วันศุกร์สันวันเสาร์และรายการแม่บ้านที่รัก ขณะเดียวกันชีวิตก็ไม่มีช่วงตกต่ำหรือหายไปจากจอมันก็ต่อเนื่องไปเรื่อย มีงานเข้ามาเรื่อย เป็นอย่างนี้จริงๆ วงการโทรทัศน์สังเกตว่าตัวเองพอเราเริ่มเงียบหายจากจอ มีคนมาเรียกตัวไปทำงานตลอด อย่าง เจ เอส แอล ก็มาขอให้ทำรายการเจาะใจทำให้ผมดังมาอีกสิบปี ตอนนั้นหรูสัญญามาแรงมาก ผมอยู่ตั้งแต่ทีวีขาวดำ เปลี่ยนมาเป็นทีวีสีอนาล็อก กระทั่งปัจจุบันก็เป็นดิจิตอล ทั้งที่เปลี่ยนไปมากคือเทคนิค แต่คอนเทนต์เนื้อหาไม่ค่อยเปลี่ยน ความสุขของผมอยู่ที่การทำงานและการได้เดินทาง เหนื่อยกับการเดินทางเลย ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในการทำงาน ซึ่งสามารถเอามาเล่าต่อในคู่สร้างคู่สมตราบเท่าที่ร่างกายยังไหว ชีวิตก็ต้องเดินทางต่อไป